การจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวแคมเปญนะครับสิงหาแม่พาเที่ยวนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับทางโลตัสและก็พันธมิตรอีกมากมาย ซึ่งวันนี้เราก็ได้คุณแอฟทักษอรและน้องปีใหม่นะครับมาเป็นตัวแทนคุณแม่ลูกด้วยนะครับ ซึ่ง การ เปิดตัวแคมเปญในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เดินทางออก ท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับจนถึงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเป็นช่วงของ low season นะครับและเป็นช่วงของ green season หน้าฝนนะครับ ซึ่งเราก็มองว่าในเดือนมหามงคลนะครับ ซึ่งเป็นเดือนที่ทุกคนนะครับก็มักจะแนะนำของพาคุณแม่คุณลูกนะครับ ก็จะพากันออกไปท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในปีนี้เราก็มองว่าคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็ยังมีอีกมากมายนะครับ มีหลายกลุ่มนะครับ เพื่อเป็นการขยายกลุ่มออกไปนะครับ กลุ่มที่คุณแม่ยังวัยรุ่นอยู่ คุณแม่ที่เป็นผู้อาวุโสหรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่อาจจะมีลูกเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรต่าง ๆ ได้เดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยกันนะครับ เราจึงได้ร่วมกับพันธมิตรต่างๆ แล้วก็จัดทำเว็บไซต์นะครับ สิงหาแม่พาเที่ยวขึ้น เพื่อให้ทุกท่านได้มาลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์นะครับ เพื่อจะเป็นการมีส่วนลดแล้วก็ voucher ต่างๆนะครับ กว่า 10,000 รางวัลนะครับ ให้มาร่วมเดินทางกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็คงจะให้มีการเดินทางออกท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 50,000 รายนะครับ แล้วก็กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาทนะครับ
ค่ะค่ะเรื่องกับทางทททค่ะกับแคมเปญพิเศษ
ค่ะ ได้ค่ะก็ต้องบอกว่าทางโลตัสมีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาร่วมมือสนับสนุนกับแคมเปญของททท.สิงหาแม่พาเที่ยวครั้งนี้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็น Smart Community Center ที่มีร้านหรือสาขาอยู่ทั่วประเทศไทยนะคะครั้งนี้เนี่ยเราไม่ให้คุณแม่หรือคุณลูกเนี่ยไปเที่ยวกันแค่ฟรีๆมือเปล่านะคะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปช็อปฟรีด้วยเช่นกันนะคะก็ทางโลตัสเนี่ยก็มีเตรียม voucher ในการสนับสนุนโครงการนะคะกว่าหมื่นรายการให้กับลูกค้าของเรานะคะไปช็อปฟรีกันที่โลตัสไปชาร์จพลังเติมพลังแวะทานอาหารแวะชาร์จรถ EV กันที่โลตัสได้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะคุณยายพาคุณแม่คุณแม่พาคุณลูกนะคะแล้วก็คุณลูกอาจจะพาน้องๆหมาน้องๆแมวเนี่ยออกไปเที่ยวร่วมกันนะคะแล้วก็แวะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเมืองหลักนะคะหรือว่าเที่ยวเมืองน่าเที่ยวของเราได้แล้วก็อย่าลืมแวะโลตัสนะคะในการช็อปในทุกๆสถานที่เที่ยวที่ไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้มาเป็นอีเวนต์พิเศษของทางทททด้วยเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็รู้สึกมีความยินดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาร่วมนะคะสำหรับ โครงการนะคะสิงหาแม่พาเที่ยวนะคะตอนแรกก็เอ๊ะฟังผิดหรือเปล่า <laughs> ที่ว่าสิงหาพาแม่เที่ยวสำหรับปีนี้คือแม่พาเที่ยวนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยใครจะพาใครมันก็เป็นความสุข ในการกระชับความสัมพันธ์แม่ลูกนะคะเนื่องในเทศกาลวันแม่ จะใครพาใครก็แล้วแต่แต่ขอให้เที่ยวในไทยใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้ได้ไอเดียใหม่ๆมากมายเลยค่ะว่านอกจากเราจะปกติเราเที่ยวกันเมืองหลักแล้วเนี่ยก็อยากแนะนำให้คู่คุณแม่คุณลูกเนี่ยไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวด้วยเพราะยังมีเมืองน่าเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายที่จะสร้างความสุขความทรงจำดีๆให้กับคู่คุณแม่คุณลูกทุกๆคู่นะคะแล้วก็ จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือก่อนที่แม่ลูกจะไปเที่ยวกันขอให้มาลงทะเบียนนะคะที่ www สิงหาแม่พาเที่ยวค่ะเพื่อเลือกรับสิทธิประโยชน์มากมายนะคะเพื่อให้ทริปนี้เป็นทริปที่มีความสุขนะคะทั้งคุณแม่คุณลูกทุกๆคู่เลยค่ะก็ขอให้วันแม่ปีนี้คุณแม่คุณลูกทุกคู่นะคะมีความสุขแล้วก็เที่ยวกันอย่างปลอดภัยค่ะ
ใช่ไหมครับ